กำลังจะคอนโบงามงาม
งามหน้าเลยลุง
งามไส้ เฮ้ยไม่โดนใครวะ โอเค ต่อไปก็เจาะฐานแม่งเลย
โอ้ ย
เฮ้ยมาข้างๆเต็มระวังหน่อย เฮ้ยบูเลยครับไปบูเลย ซี ที พี บูเลยข้างในลงไปบูเลย
ลุงครับเกิดกับผมครับลุงเกิดกับผม
ยอ
สักครู่สักครู่ลุงมีคนตัดแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้
ไปตุ้ยมึงอยู่ที่ตีไงวะ
ภารกิจเดิมครับลุง เปล่าครับลุงภารกิจเดิม
ไปมึงอยู่ห้องใต้หลังคาไง กับที่ห้องศิลาอาถรรพ์อย่าง
ใช่ครับลุง
สักครู่สักครู่เดี๋ยวสไนป์ไป
สอนนุ่นบอกแล้วครับว่านูบทีม <laughs> ผมก็กำใครกำมันละงานเนี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้คอยบอกยิงโคตรเลย
โอ้ยเฮีย
โอ้โหมาแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะ
มาเต็มจัดเต็มจริงๆพวกมึง
เฮ้ยฝรั่งหมอไอ้ปั๊มเออ ขอบคุณ เฮ้ยมอสมอสเฮ้ยมอสยิงผมว่ามอสยิงผมว่าใครยิงผมว่ามอสนี่มอสยิงผมเหรอนี่นี่มอสยิงผมเปล่า
โอ้ยนั่นแหละเต็มเต็มโอ้ยนั่นแหละเต็มเต็มเอ็มเก้าแปด
เอาเปล่าเปล่าเนี่ยผมเห็นมอสแล้วเนี่ย
โอ้มีคนปลุกเฮ้ wake up
มอสครับใครยิงผมอะครับนี่ผมยิงไว้แบบโอ๊ย เกือบตาย <laughs> คุณมอสก็อยู่ข้างในอาคารนั่นแหละครับ
โอ้พี่มีที่ไปแล้วเนี่ย
รอให้ไอ้เพื่อนคนนี้ตายก่อนผมจะได้ขโมย sniper ของมันมาใช้
เล่นยากสไนอีกเว้ย
โด โดเข้ามาไว้ง่าย เฮ้ยเมื่อไหร่เองจะตายวะ โอ้ก็ sniper ไปกลัวครับ
อุ้ยมันต้องมีระยะตกไงวะคอนโบเนี่ย โอ้ยด้านซ้ายนั่นแหละ เอ อี เค เจ็ดเอ็ด ก็ดีจริงๆ
อุ้ย
เรามีคนนึงขึ้นมาได้ระวัง
ตึกตึกเอ่อตึกซ้ายถ้าเกิดเรามาจากฐาน B อ่ะเราโดนยึดแล้วนะ โอ้โหเราเสียข้างหลังอ่ะทั้ง C ทั้ง B เลยอ่ะ
เอาไงครับไปเลยไหม
อ่าน
แย่แล้ว
จะจะไปไหมครับ
ขอ sniper หน่อย
จะไปไหมถ้าไปผมจะไป เออไปดีกว่า เพื่อความมัน โทษทีเพื่อนมาไม่ทัน เอาบีก่อนเลยไหม
เอส จี ห้าห้าสาม ไหนวะ เอส จี ห้า
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยมึงให้กูลุกก่อนได้ไหม
มันดูว่าจะมีใครมาปั๊มเรามาคันไหมโอ้มีคนปั๊มด้วยฝรั่งใจดีเอ้ยไม่คนคนญี่ปุ่นใจดี ใจดีอ่ะ
เฮ้ยเชียนี่เชียนี่โอ้ย
sniper sniper มาแล้วพวกมันมากันหมดแล้วระวังนะคือการที่เรากลับมาเอาใหม่พวกมันก็ดันมาได้อยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยแล้วใครมานอนบังกูวะเนี่ย
โอ้โห sniper สองข้างบนนู้นน่ะเอาไงดีอะ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย ลุงเริ่มเชื่อมต่อเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเอเชียมาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยกระตุกดึงตักดึงตักดึงตักเอา เมื่อกี้ลุงขึ้นมาบ้านแล้วเสือกอยู่ข้างนอกอีกเอาเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เป็นหนึ่งนะลุง
ตาสุดท้ายของลุงโยแล้วเว้ย ขึ้นตึกไม่ได้เลยอะ ไอ้เหี้ยทำไมตัวนี้ยิงไม่ตายวะ sniper เนี่ย
ลุงปิงแค่เจ็ดสิบนะครับ
เขาเป็นชาวล็อกครับเขาเขาเป็นชาวล็อก
ไม่ไม่ไม่ถึง ping เจ็ดสิบยังไงมันก็
คือต้องเข้าใจว่าเมื่อกี้มันวิ่งวนๆไปมาเฮ้ยมีคนมีด
เริ่มไปแล้ว เอ็ด ทีทีลุง
โอ้โหค้างแล้วอ่ะ
ยิงไหวไม่เอ่ยผมจะบุกเข้าไปฝั่งนู้นแล้วนะ ดูท่าจะไม่ไหวใช่ป่ะโอเค
สงสัยต้องหาเซิร์ฟอื่นอีกแล้วว่ะลุง
อ้าวเชี่ยตรงไหนตายวะ อะ
แม่ง lag มากอ่ะ
แตกนั้นเนี่ยลุง
ก่อนใช้เน็ตไหนวะ
สามบีบีครับ
เปลี่ยนเถอะ
ไม่แบบมันกระตุกมันค้างอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมลุง
เออตอนเอ็นจนได้
โอ้ย
ไม่คือเหมือนกับว่ามันมันมันน่าเป็นตัวเซิร์ฟเองนะเพราะผมเองก็ลื่นตอนนี้ เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาได้ไงตรงเนี้ยอยากรู้อ่ะขึ้นมาได้ไงอ่ะ
โอ้ย
ไม่บอกครับ
เฮ้ยบอกหน่อยขึ้นมาได้ไงเนี่ย
เขาขึ้น ขึ้นกันจนเขาขึ้นกันจนตึกจะพังอยู่แล้วบ้านเนี้ย
อยากรู้ว่าขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ต้องอยู่แคนนี่
โอ้ยมีดนั่นแหละไทเกอร์บอย
หกเดือนก่อน
มึงใช้ปิงแย่ๆกูเป็นประโยชน์นี่หว่า
อุ้ย
โหมันระเบิดตึกทิ้งเลยเว้ย
ระเบิดแล้วระเบิดระเบิด
โอ้โหถ้ามึงจะเยอะขนาดนี้นะ
ระเบิดระเบิดระเบิดอย่าเลยอย่าเข้าไปใกล้เขายิงระเบิดมาอยู่ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
ปั๊มปั๊มผมด้วยหมอหมอหมอที่อยู่ตึกกับปั๊มผมด้วยผมตายอยู่ข้างหลัง โดนอะไรแย่ว่ะงงว่าโดนได้ไง
ฟัก
อ่ะตุ้ยเฮ้ backup หนึ่ง โอ้ยเย่ได้สองศพ
ออกมาด่วนๆออกมาด่วนๆทางซ้ายการให้แล้วการให้แล้ว
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์เอาเอาเอามาเลยมาเลย
ไปไปไปลุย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 ไปลุยไปลุย สาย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 ยาวยาวสายยาวยาว
เฮ้ยซ้ายเจาะแล้วเว้ยซ้ายเจาะได้แล้วเว้ย
เคลียร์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 
เออ
โอ้ย
เคลียร์เลยเคลียร์เลย เคลียร์ตื่นนี่ตื่น เอาหลังขาด
โอ้โหสคาแอร์แล้วด้วย
ยิงกันได้ไงแม่นจริง
โอ้ยด้านซ้ายด้านหน้า
เย้ ชนะอย่างสวยอย่างสวยงามแบบนี้
โอ้ ย